ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูไอ้ตัวขยายสัญญาณนะครับ มือถือเนาะ อันนี้เป็น นี่ครับ ตัวอยู่ในกล่องนี่ อุปกรณ์ที่ประมาณนี้นะครับ มีพวกเสารับนะครับ เสาส่ง แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ไอ้นี้นี่ครับ เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัว repeater นะครับ ตัวรับสัญญาณ อันนี้รับความถี่ 900 นะครับ 900 อย่างเดียว ตัวนี้ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนฐานนะครับ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ก็ไม่มีสัญญาณเหมือนเดิม ก็ต้องใช้เครื่องพวกนี้ครับ แต่ว่าฐานตรงนี้คือไม่มีสัญญาณเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหม ก็จะมาพามาดูเครื่องก่อนนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เสียบปลั๊กไฟ อันนี้เป็นเสาส่งนะครับ คืออันนี้เป็นเสารับนะครับ รับสัญญาณ ตัวนี้เสาสั้นนะครับ แต่สังเกตว่าตัวนี้จะซื้อมาใหม่นะครับ ตัวนี้จะรับได้ดีกว่านะครับ อันนี้มากับเครื่อง แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเราเตอร์นะครับ 4G ตัวนี้คือจะเอามาลองใส่ซิม 4G แล้วก็เอามาปล่อย Wi-Fi นะครับ ก็ลองดูทุกวิธีทางนะครับ เผื่อมันจะได้ นี่ก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ราคาก็แพงอยู่นะครับ ก็ตอนนั้นซื้อประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ชุดนี้เลย ชุดที่เห็นครับ ชุดนี้ แล้วก็นี้ แล้วก็นี้นะครับ บล็อกสายไฟนะครับ ไอสายสัญญาณนะครับ ก็รับได้เฉพาะความถี่ 900 นะครับ ตัวนี้ 900 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความถี่อื่นก็ไม่รับไม่ได้นะครับ แต่ก็ว่าถ้าแบบจะซื้อแบบตัวแบบเครื่องเดียวนะครับ แต่รับได้หลายๆสัญญาณก็หลายความถี่นะครับ ก็มีนะครับ มีจำหน่าย ก็ใน Lazada นะครับ อันนี้ก็สั่ง Lazada เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวส่ง จะแปะลิงก์ไว้นะครับ ใต้คลิป ก็ปรึกษาได้นะครับ ไอ้เรื่องตัวรับสัญญาณ ก็ทุกฐานที่เคยใช้มาก็จะมีสัญญาณนะครับ ในฐานจะรับได้ 1 ขีดหรือ 2 ขีดนะครับ แต่ว่าเน็ตไม่แรงนะครับ ก็พอติดไปแล้วก็โอเคนะครับ ใช้ได้ ก็แต่ว่าตรงนี้คือที่อยู่ใหม่ ไม่มีสัญญาณเลยนะครับ ก็ต้องเดินออกไปประมาณ 100 เมตรนะครับ ถึงจะมีสัญญาณ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะติดได้ไหม ก็ต้องขึ้นต้นไม้นะครับ ปีนต้นไม้หาว่าจุดไหนมี แล้วก็จะเอาตัวนี้ไปติดนะครับ เดี๋ยวถ้าติดเสร็จยังไง ได้ยังไงก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์คร่าวๆนะครับ มีประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็ซื้อมานะครับ ยังไม่ได้หาวิธีติด แต่ว่าซื้อมาก่อนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าได้ก็โอเคไป ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดินไปเล่นข้างนอกเอา ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ